ครับวันนี้เราจะไปส่งแพลน MB-01 นะครับ แต่จริงๆแล้วก็คือตัวแพลนเนี่ยรถไปวางแพลนหรือว่าลงแพลนไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมกำลังตามเข้าไปติดตั้งนะครับ ไปจำระบบ ไปเดินระบบนั่นเองนะ ตัวนี้เรา จะติดตั้งที่อำเภอสังขะนะครับ สังขะ จังหวัดสุรินทร์นะครับ อารีการค้าตำบลสังขะอำเภอสังขะนะครับ ตอนนี้เราก็กำลังจะ ผ่านตัวอำเภอสังขะนะครับ นี่ในนี่ในตัวอำเภอนะ ส่วนหน้างานนี่จะอยู่นอกอำเภอหน่อย มาหลงแล้วครับ หาทาง อ่ะมันบอกให้เลี้ยวซ้ายอ่ะเดี๋ยวลองไปซ้าย ครับตรงไปทางศรีขอรภูมินะครับสีศรีขอรภูมิเมื่อกี้เผลอเข้าไปในตลาด วนอยู่งั้นหาทางออกไม่ได้
ขับต่อไปบนถนนหมายเลขสองสามเจ็ดหนึ่งอีกสี่กิโลเมตร
โอเค ซ้ายมือนี้ครับ ชัยอารีวัสดุก่อสร้างนะมีรถปูนเรียบร้อยแล้วนะครับเฮียเก่งนะ นี่ครับมาสายงาน มาเส้นสังขะอำเภอสังขะมาทางศรีขอรภูมิซ้ายมือเลยครับร้าน ตัวนี้จะผลิตคอนกรีตนะครับ เดิมก็น่าจะผลิตอยู่แต่น่าจะเป็นแมนนวลนะครับ ทีนี้เราจะใช้ MB-01 ในการผลิต นี่ครับช่างไผ่นะ นั่งเหงาอยู่คนเดียวนะ ไม่ใช่ไผ่พงศธรนะ นี่ไผ่เชียงรายนะ เพิ่งบวชมาครับ ทางเชียงรายเขาเรียกหนานแล้วนะ บวชมาอ่าเดี๋ยวรายละเอียดพวกนั้นเราก็ว่ากันนะครับตอนนี้เราถึงหน้างานละ อ่าลุยกันถือว่าเป็นเคสแรกเลยนะครับ ที่ผมจะมาทำการ จัมตู้เปิดระบบ ที่หน้างานนะครับ ปกติผมจะทำที่โกดังมาก่อนนะ ก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงได้เกือบเกือบสองชั่วโมงครับจำระบบ มีทุกอย่าง เป็นเซสซอรี่อยู่ในกล่องเลยนะครับ สายโลโก้ก็ยังระยงระยางอยู่เลยยังไม่ได้จำนะครับ ชุดปูปูนก็ประกอบหน้างานนะครับ ขาค้ำขาตั้งสายพานนะครับมีขาตั้งสายพาน มีขาค้ำขาประคอง มีกรวยนะครับ โอเคเริ่มงานกันครับผม สวัสดีครับผมนิรันดร์ TMC นะครับวันนี้ผมอยู่กับเฮียเก่งนะครับที่
สวัสดี
ครับสวัสดีครับ เฮียเก่งเป็นกันเองมาก
ครับ
ก็คือ อยู่ที่ที่ไหนนะเฮียที่
สังขะครับสังขะสุรินทร์
สังขะ สังขะสุรินทร์นะครับผมร้าน
ชัยอารีวัสดุก่อสร้าง
แชร์เลยวัสดุก่อสร้างนะครับอันนี้คือเฮียเก่งให้เกียรติ รับตัว MB-01 มานะครับผมแล้วก็พร้อมกับชุดโหลดปูนด้วยนะครับผมส่วนโครงสร้างเนี่ยเดี๋ยวเฮียเขาจะทำเองนะฮะซึ่งตรงไหนที่ทำได้ก็สามารถทำได้นะครับเดี๋ยวผมช่วยแนะนำเรื่องแบบเรื่องอะไรได้นะครับตรงนี้ลูกค้าท่านอื่นก็เหมือนกันนะครับถ้าอยากจะทำแค่ เซตอุปกรณ์หรือว่าทั้งโครงสร้างหรือว่าแบบไหนเราเราปรึกษากันได้นะครับเพื่อให้งานมันเดินไปได้นะครับเฮียตัวนี้ คิดว่าจะเอามาทำอะไรบ้างนะตัว MB-01 มาช่วยตัวส่วนไหน
ก็หลักๆเลยก็ขายคอนกรีตนี่นะครับ
อ๋อขายคอนกรีต
เพราะว่า เมื่อก่อนเราใช้ไอ้นี่ใช่ไหม มันไม่ปลอดภัย
ใช้
หนึ่งไม่ไม่ปลอดภัยสองช้า
ใช้ อ๋อใช้ตัวนี้ลองสแปนมาดูครับ
ใช่อ่า
ตรงนี้ทางนี้ครับกล้องครับ
เราใช้แบ็คโฮตักเอา
ในความหมายคือใช้ไมโครตักเองนะครับผม
<laughs>
แต่ก็คือไมโครตักมันก็ยังผสมเป็น
ประมาณ
ท่อเป็นอะไรได้อยู่ใช่ไหมครับที่ที่ทำปกติใช้ใช้ไม่มี
มันก็
ทำท่อทำอะไรใช่ไหม
ใช่ใช่ แต่ว่าหลักๆเลยมันไม่ปลอดภัยสอง
อืม
มันไม่ไม่ไม่มาตรฐาน
ครับผม
อืมแล้วก็ เขาเรียกว่ายังไงมันมีข้อข้อจำกัดเยอะ ไหนจะต้องต้องมีเอ่อผู้ผู้มีประสบการณ์เนาะ
อืม
มีทั้งขับรถ
กะเนาะการกะการ
อ่ากะปริมาณ
ครับ
โอ้มีการชั่งตวงวัดหลายอย่างอืมถ้าตัวนี้เนี่ย ใครก็ทำได้ผมคิดว่า
อืม error มันก็มี error อยู่เพราะว่ามันยังไม่ใช่ auto แต่เพียงแต่ว่า error มันน้อย error สิบยี่สิบโลอย่างเงี้ยหินทรายพวกนี้มันสบายๆอยู่แล้วนะครับ
อืมน้อย ถ้าถ้าแค่นั้นนี่ไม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 ่
ผมว่ายังมีเพราะว่าการการนี่หนักกว่าเป็นร้อยสองร้อยโล
โอ้โห
<laughs> นะครับ
โอ้ ลำบากมาก
ก็คือแล้วธุรกิจของเฮียปกติเนี่ย ตอนนี้ส่วนมากนี่ใช้คอนกรีตทำทำอะไรบ้างครับต้องเป็นพวกท่อ
ใช่ก็คือเนี่ย
ครับ
หล่อเสาหล่อท่ออะไรทั่วไป
เสาด้วยนะครับ
แต่ว่าเรามองเมื่อเมื่อก่อนคนจะไม่ค่อยใช้พวกคอนคอนกรีตผสมเสร็จ
อืม
จริงๆเขาไม่ใช้เพราะว่าเราไม่มี แต่จริงๆพอเขารู้ว่าเรามีเขาก็เขาก็สั่ง
ครับ
อืม
มันมันตรงกับโจทย์ของผมที่ผมผลิตตัวนี้ขึ้นมานะครับ จริงๆ คือต้องการให้คนเขาเข้าถึงคอนกรีตได้ง่ายขึ้น
น่าจะเป็น
แล้วก็มันมันพอเข้าถึงเข้าถึงคอนกรีตได้ง่ายขึ้นเนี่ย โครงสร้างต่างๆ มันก็จะถูกสร้างแล้วก็พัฒนาขึ้นนะมันจะประมาณนั้นครับเหมือนกับถนนหนทางอย่างเงี้ย
อืม
มันก็จะมีได้ไวขึ้น มันสะดวกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ คนทุกอย่างมันก็จะดีขึ้นนั่นเองนะครับถ้าคนเข้าถึงคอนกรีตดังนั้น ตัว MB-01 ผมว่าเป็นอะไรที่ตอบโจทย์สำหรับการเริ่มธุรกิจที่จะ mix ผสมคอนกรีตนะครับ และอีกอย่างหนึ่งถ้ามีพวกสกรูปูนด้วยแล้ว มันก็จะทำให้กำลังการผลิตเนี่ยไวขึ้นนั่นเองนะครับ
น่าจะตอบโจทย์ที่สุดและเรื่องไวเนี่ย
ไม่ตอบโจทย์ที่เรื่องไวแต่จริงๆถ้าไวกว่านี้มันก็จะขยับ
<laughs>
up ขึ้นไปเรื่อยๆได้
ผมว่าคิดผมคิดในใจนะผมคิดว่าน่าจะน่าจะเร็วกว่าแผ่นใหญ่นะ
ขนาดนั้นเลย
เพราะว่าถ้าเราโหลดทั้งหมดแล้วเราก็ใส่รถไปรถมันก็วิ่งไปถึงหน้างานมันก็มิ
อ๋อ
หมุนไปในตัวผมว่าเร็วกว่าแน่นอน
ความหมายก็คือเราเราปล่อยให้มัน mix ในรถเลย เราไม่ต้องมารอให้มัน
ใช่
mix แล้วก็ค่อยปล่อย
เกิดว่าเป็นแผนใหญ่เนี่ยเขากว่าเขาจะโหลดหินโหลดทรายโหลดน้ำ
นะ
โม่ถ่ายใส่รถโอ้
คือคือแต่คือ step กะจะเอา step ชนกันเลยนะ แต่ราคานี่ต่างกันมากครับ <laughs> ตอนนี้ถูกมาก
แน่นอนแน่นอน
ต่างกันเยอะ
เพราะว่าต้นทุนเราถูกกว่า
เออแล้วดูเราถูกกว่าใช่
เออเราต้นทุนเราถูกกว่าเราทำราคาได้ต่ำกว่าเพราะว่าเราไม่ต้องไปจ่ายดอกเบี้ย
<laughs> โอเคครับ
ภาระดอกเบี้ยมันน้อยอืม
อันนี้ก็ฝากผู้ประกอบการท่านอื่นๆด้วยนะครับ ลองพิจารณาดูครับผม เพราะว่าตัวนี้เราก็ติดตั้งทั่วประเทศนะครับ แล้วก็มีหลายลูกค้าหลายท่านละประมาณ สามสิบ กว่าท่านแล้วนะครับ ที่เลือกเลือกที่จะใช้แล้วก็เริ่มมาเสริมในเรื่องของศักยภาพในการทำธุรกิจให้มันดีขึ้นนะครับ แล้วก็สร้างเขาเรียกว่าความสามารถในการแข่งขันในท้องตลาดโดยที่ลงทุนน้อยๆนะครับ แต่คืนกำไรไวนะ เพราะว่าล่าสุดผมก็ไปเจอลูกค้าแค่พันห้าร้อยคิวก็คืนคืนกำไรแล้ว
อืม
ยังไม่ถึงปีเลย คือไม่ไม่ใช่แค่คืนกำไรนะครับ
น่าจะ
ได้เจ็ดแสนนะเอาง่ายๆคำนวณแล้วแกได้เจ็ดแสน
อืม
แผนของผมแค่สองแสนกว่านะครับ แกได้เจ็ดแสนจากสิบเดือน เนี่ยคือคำนวณจากหินจากทรายจากอะไรแล้ว ดังนั้น คือความหมายคือมันยังไม่ถึงปีอ่ะมันได้กำไรไปแล้ว เหลือจากนั้นอ่ะมันคือกำไรล้วนๆ <laughs> ไม่รู้จะทำยังไง
คาดว่าคาดว่าเดี๋ยวจะแจ้งยอดเดี๋ยวจะแจ้งยอด
<laughs> มันเป็นอย่างนั้นเลย <laughs> ยังไง
ว่าเป็นยังไง
เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวเรามาผ่านตรงนี้เดี๋ยวเราแวะมาเยี่ยมเยียนนะครับ แวะมาคุยกับเฮียเก่งนะครับผมวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่เฮีย
ครับ
อ่าเลือกที่จะใช้บริการของเรานะครับ แล้วก็ให้ทาง TMC นะครับ ช่วยมาคอยรับใช้นะครับผม วันนี้ขอบคุณมากครับ
ครับ ครับขอบคุณครับ
ครับ